ท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผมนะคนเดิมนี่ครับ คือช่องพี่ผมอย่าลืมไปติดตามกันนะครับฟิลมาครับ0592นะครับ ก็แค่จะมา บอกว่าพี่นะครับ ช่องพี่นะ และอย่าลืมไปติดตามด้วยนะแล้วก็อย่าลืมถ้าใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามผมนะครับแล้วพี่ผมนะครับ ก็อย่าลืมกดนะครับ คลิปใหม่ๆจะรอมาถ้ากดปุ่มกระดิ่งตรงที่มันเป็นกระดิ่งอะตรงเนี้ยเนี่ยแล้วผมให้กดกระดิ่ง ตกลง ไปกดกระดิ่งนะครับ นี่มันขึ้น แล้วเวลาปิดคลิปแล้วเวลาปิดโทรศัพท์พอเปิด มันจะมีการเด้งขึ้นมาว่า คลิปของคนนี้มาแล้วนะครับอย่างนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ